สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันคริสต์มาสนะคะ สองพันยี่สิบสี่ อ่า วันนี้นะคะเราเข้าห้องประกอบเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายของ สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็น
อืม
มิตซูบิชิ ไททันนะคะ ทะเบียนอะไรเอ่ยช่างโหน่งอันนี้ เอ่อ นครราชสีมา เอาง่ายๆ เป็นมิตซูไททัน นครราชสีมา
รู้สึกว่าจะเป็น สองหนึ่งสามศูนย์นะ
อ่า สองหนึ่งสามศูนย์นะคะ วันนี้เข้าห้องประกอบเครื่องแล้ว เดี๋ยววันนี้ประกอบเสร็จบอกเลย
อืม
พรุ่งนี้ติดเครื่องให้
อืม
วันพฤหัสลูกค้ามาเอารถวันศุกร์
อืม
<laughs>
รีบคุยถอกเลย
อ่าเดี๋ยว
คืออย่างนี้ คันนี้นะมาคาบเกี่ยวเราจะไม่รับรถแล้วอยู่แล้วตอนที่มันเป็นธันวาเมื่อต้นเดือนปะ
อ่า กลางกลางเดือนหน่อย
เออกลางเดือนธันวาเราจะไม่รับแล้วเพราะว่ารถคันนี้มีปัญหามาด้วยไอระบายออกเยอะกินน้ำมันเครื่องหนักเดินไม่เต็มสูบนะครับเราก็คาบเกี่ยวจริงๆแล้วเราก็ปฏิเสธว่าไม่ทันได้แหละ แต่ว่าช่างโหน่งเป็นคนที่แบบเป๊ะเรื่องงานนะคือรับปากก็คือว่าจะช่วยน้องจะต้องขับรถกลับอุบลราชธานีไม่มีรถกลับนะครับเพราะวันนั้น
อื ม
เออเพราะฉะนั้นช่างโหน่งจะต้องประกอบคันนี้ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวบ่ายก็น่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับตรงนี้มันมันงานอยู่ในมือ
อืม อื
<laughs> งานงานคืองานเราทำทุกวันเลยแหละก็คันนี้มีปัญหาเรื่องเอ่อไอระบายออกเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะว่ามันเป็นที่อะไร
ม
มาแล้วก็
อันนี้ลูกสูบเก่า
อันนี้สูบเก่านะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ คันนี้มีปัญหาเรื่องไอระบายออกเยอะก็คือแหวนหักนะครับสูบสามที่งงเคย present ให้ดูนะครับว่ามันจะหักที่สูบสามเป็นหลักนะครับมิซูบิชินะครับเพราะว่าเขาเป็น hyper เขาไม่เร็วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลม เทอร์โบเนี่ยเขาจะอัดอยู่ที่สูบสามเป็นหลัก นะฮะแหวนไม่มีเลยเห็นไหม แหวนเนี่ยกำลังอัดไม่มีหนึ่งนะครับแพ้ฝุ่นแพ้ฝุ่นคืออะไรการเดินอินเตอร์นะครับใส่กรองเปลือย สอง boost เยอะนะครับสามมันเป็นลูกขาว นะครับเห็นไหมลูกขาว นี่ gen นี้จะเป็น gen ตัวเตี้ยหน้าหล่อแล้วนะลูกเขาจะเป็นลูกขาวมาทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นปีศูนย์ห้าหกจะเป็นลูกดำเขาเรียกลูกดำเดี๋ยวน้องจะให้ดูนะ ครับ อ่าเนี่ย ลูกตัวใหม่ที่น้องใส่ก็คือเป็นลูก วี จี ก็คือลูกปาเจโร่สปอร์ตหรือไททัน วี จี นั่นเองนะครับเขาเรียกพัดนะฮะหลุมเขาจะใหญ่กว่านะครับ เห็นไหมเห็นหลุมจุดระเบิดไหม คือเราจะใช้ลูก วี จี หลุมใหญ่แล้วก็มีเคลือบดำนะฮะเห็นไหม เคลือบดำทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นลูกขาวเห็นไหมรถปีใหม่จะเป็นลูกขาวหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความทนทานเขาจะนะฮะไม่มีเหมือนตัวเก่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเตือนทุกคลิปนะครับฝากทุกคลิป นะครับรถถ้าไม่จำเป็นนะฮะมุดว่ารถเนี่ยเป็นเทอร์โบเดิมโรงงานนะฮะไม่ควรใส่กรองเปลือยนะครับไม่ควรใส่กรองเปลือยเน้นเป็นกรองเดิมโรงงานเอามันเป่าเอาหน่อยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเคส เทอร์โบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะเทอร์โบใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นปากดีซีสามพันปากดีซี เอฟ ห้าหรือศูนย์แปดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใช้ได้ในเคสกรองเปลือยมันเป่าหน่อยแล้วก็ดูแลรักษารถหน่อยไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า หน้าบ้านเรามีอะไรบ้างรถสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ทำการ test run รถนะฮะแล้วเคลียร์บ้านล้างบ้านนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูงานหน้าร้านกันต่อเลยนะคะ วันนี้ก็หลักๆเลยก็เป็นมิตซูเหมือนเดิมนะคะ ก็มีเตรียมปิดฝาแก้น้ำดันให้หนึ่งคันนะคะ
อันนี้มาจากฉะเชิงเทราวันนี้เราเมื่อวานเราส่งฝาด่วนแล้ว
อ่าด่วนไปแล้ว
อ่ารถสามแสนโลนะครับมาแก้น้ำดันส่งฝาด่วนแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้ฝาจะตีมาแล้วเราจะรีบปิดให้นะครับส่วนไททันคันนี้ก็กำลังไล่รายละเอียดนะฮะรถ
อ่า เก็บรายละเอียด
เอ่อเช็คอุชงอุฉีดนะครับคันนี้ก็คือเป็นรถอบตชัยนาบ้านเรา
อ่าฮะ
มาล้างไอดีจะเดินทางไกลนะครับก็ มีอะไรบ้างที่เราเห็นก็มีล้างไอดีนั่นแหละ เรามีรั่วนิดหนึ่งเดี๋ยวอาจจะโทรหาเจ้าของหน่อยนะว่าซีลเบ้าฉีดรั่วเนี่ยให้ดูแลไปเลยไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการอุดเกียงเกียร์ทำเส้นรางให้ลูกค้านะส่วนตัวเตี้ยหน้ารอคันนี้ ก็มาเปลี่ยนสายพาน timing นะครับผลิตภัณฑ์บอลนัมที่เราเลือกใช้นะฮะ แล้วก็ที่เราจะต้องยกด่วนควายทอกก็คือคันนี้สองหนึ่งสามศูนย์นี่นะฮะ ครับนครราชสีมานะครับก็ดีลูกค้าจะได้รันให้เราด้วยไกลด้วยอุบลราชธานีนะลองดูเอฟเฟกต์มันมาก่อนนะครับบางทีเราที่เรา ดึงดึงไว้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าบางทีรถอะเครื่องยนต์มันหลวมมิซูบิชิไททันอะกล้องมันฉลาด พอเครื่องยนต์มันหลวมเครื่องยนต์พังปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะ กล้องหลักมันจะรับรู้เลยว่าความพังของรถมันมีแน่เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นไงอาจจะไฟโชว์หรือแรงดันหล่นหรืออะไรก็ว่าไปทีนะหมายถึงสองคัน อ๋อไม้เวทไม้เวทจาก ชัยภูมิก็คือจะเสร็จละอันนี้กำลังไล่เก็บรายละเอียด
พรุ่งนี้เขามาเอารถ
อ่าครับดี
ลูกค้า remap เรียบร้อยเราไป test run กันมาอย่างสะสมใจแล้ว
อันนี้ อันนี้ครับดีอยู่ครับโอเคทีนี้ว่ามีปัญหาเรื่องท่อที่เขาทำมานะครับหูเหอมันขาดอะไรเราก็ลองลองดูไอ้ต้อมอันนี้ยังพอมีเวลาถ้าถ้าแก้ไขไม่ได้ขับไปยังคงดูเลยนะร้านท่อเสียอยู่ใกล้ๆนะลองดูเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งอันนี้ ครับส่วน ดี โฟร์ ดี คันนี้นะฮะมีปัญหาอู่ส่งไหมให้เนี่ยก็คือ ทำปั๊มน้ำมันฉีดแล้วใส่แล้วตามไม่ติด นะครับ
อ๋อ
ทำปั๊มน้ำมันฉีดใส่แล้วตามไม่ติดมีปัญหาก็คือไล่แบบ จนปัญญาละเอาพูดง่ายเปลี่ยนกองเปลี่ยนหูผึ่งหูเผาไล่มาคือสุดท้ายเนี่ยคือแจ้งเจ้าของรถว่าเอ่อจะจะต้อง
ทำเครื่องแล้ว
ทำการ ยกเครื่องลงมาทำเพราะเครื่องมีปัญหาแน่นอนนะครับมาถึงชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงเสร็จติดเครื่องได้นะครับปรากฏว่า
อืม
พอใส่ปั๊มเนี่ย ริมมันไม่เข้าล็อก แล้วขันอัดเข้าไปเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลย อ่าตำแหน่ง mark ไม่ตรงเฟืองไม่ตรงนะครับอันนี้ติดเครื่องได้เรียบร้อยนะ ส่วนคันนี้
ส่วนแปดสองสามสี่สี่ เอ็นสิบห้า
คันนี้
อีกหนึ่งคันตอนนี้เตรียมยกเครื่องขึ้นนะคะเตรียมประจำการนะคะไล่เก็บความเรียบร้อยแล้วก็จะติดเครื่องยนต์ส่งงานส่งงานให้ช้าสุดประมาณวันเสาร์
อ่า เรากำลัง อืม เปลี่ยน อ่าได้
ประมาณวันเสาร์บอกงี้เลย
ได้
เดี๋ยวจัดการให้
ก็คันนี้คันนี้ก็จะที่ช้านี่ก็คือเรื่องท่อน้ำอ่ะเจ๊มังนี้ ท่อน้ำต่างๆของ ซี เอ็น สิบห้าเนี่ยตอนนี้เรากำลังเริ่มสั่งศูนย์แล้วให้ศูนย์เขาเบิกมาให้ทีนี้ศูนย์ก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเปลี่ยนก็เลยช้าหน่อย
อืม
เนี่ยเนี่ยคือมันผุหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องสั่งมาตอนวันนี้เราจะสั่งมาเลยนะมิซูบิชิอ่ามิซูบิชิเนี่ยมันท่อน้ำแต่ละตัวนะเขาใช้เยอะมากนะครับมันก็เลยโอกาสที่
สำรองไว้เลย รายละเอียดมันก็จะเยอะหน่อย
อ่า โอกาสที่มันผุมันอะไรคือมันเยอะมากทั้งนี้ทั้งตัวเลยนะคันนี้มีปัญหาแบบช้ำหนักจริงนะน้ำกัด อุชงอุฉีดนะครับต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยปอกเปิกนี้คือแบบกัดหมดไม่เหลือเลยนะ ก็
เดี๋ยวเราไล่จัดการให้ตรงนี้นะคะอ่ะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามเพจ
นะครับ
Facebook นะคะ
ตอนนี้ก็ยังพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหนึ่งถ้าจะเป็นผู้การสายพานก็ลองมาดูนะครับนิดหน่อยได้แต่ว่างานที่จะต้องยกเครื่องยกอะไรเราไม่รับแล้วนะครับงานยกเกียร์ยกอะไรเราก็ไม่รับแล้วตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้หน้าบ้านเราเคลียร์หมดแล้ว
ก็ยังมาได้ เครื่อง อ่า โอเค เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วโล่งแล้วนะคะ
เราโล่งหมดแล้วนะ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะทำความสะอาดอู่นะคะดูแลแล้วก็เตรียมต้อนรับพุทธศักราชใหม่สองพันห้าร้อย
บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ย
สิบแปด
ทำไมตะนงทำไมตื่นเต้นกันแค่ปีปีใหม่คือสามร้อยหกสิบห้าวันนี้ตะนงทำงานเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสหยุดเลย
อืม
นะครับถือนี่ถือเป็นวันหยุดที่ดีของช่างนงเลยห้าวันเนี่ยถือว่ารีแลกซ์สมองเลยเพราะว่าช่างนงวันวันหนึ่งเนี่ยทำงานหนักตลอดแล้วก็รับโทรศัพท์ไม่พักเลยนะ
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ก็
Merry Christmas สวัสดีวันคริสต์มาส ของคนพุทธเออของคนคริสต์แต่คนพุทธเออโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
อืมสวัสดี ทุกทุกคนนั่นแหละ